ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานการซ่อมนะครับ เนื่องจากว่ารอยบุบมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะครับ ทีมงานจะต้องใช้แรงค่อนข้างมากในการที่จะดันนะครับมันเลยทิ้งร่องรอยของผิวส้มที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วว่ายังรับได้ไหมกับรอยผิวส้มแบบนี้นะครับ ถ้ารอยผิวส้มแบบนี้ถ้าเขารับได้ นะครับ ไม่อยากทำสีก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ แล้วลอกสติกเกอร์เก่านี้ออก แล้วก็เปลี่ยนแผ่นใหม่เข้าไปนะครับ หรือถ้าต้องการให้เรียบเนียนเลยจริง ๆนะครับ แบบนี้เนี่ยสามารถส่งทำสีได้เลย ไม่ต้องโป๊หนาๆแล้วนะครับ โป๊แค่บางๆ แล้วก็พ่นสีอันนี้ก็เรียบเนียนกริบนะครับ ค่าบริการรอยนี้เนี่ยผมคิดลูกค้าไป สี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องรอยบุบนะครับ ไม่ว่าบนรถยนต์ถังน้ำมันนะครับ หรือพวกเวสป้าอะไรพวกนี้นะครับ ส่งรูปมาให้ผมประเมินราคาได้ก่อนนะครับ แล้วเรานัดวันกันซ่อมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ